สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเจาะประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับคลิปนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับโอเคมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็มีการเล่นข่าวมานะครับในเรื่องของเดวิดกาโม่นะครับเซนเตอร์ดาวรุ่ง ของบราก้านะครับจากลีกโปรตุเกสนะฮะ ตามรายงานที่ออกมาจากสื่ออาร์ตนะครับแล้วก็สื่ออังกฤษหลายๆสื่อเนี่ยเขาบอกว่า แมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ย มีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็คือการคว้าตัวแนวรับดาวรุ่งรายนี้ไปเสริมแนวรับเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเหตุผลเนี่ย มันก็มีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับ ในส่วนของเรอัลมาดริดเนี่ยรามอสมีข่าวย้ายทีมนะครับ วารานก็มีข่าวย้ายทีมด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางเรอัลมาดริดเนี่ยเขาจะมีข่าวเชื่อมโยงการซื้อเซนเตอร์รายใหม่เข้ามาทดแทนนะครับ ส่วนแมนยูนะครับก็มีปัญหาเช่นเดียวกันเกี่ยวกับแนวรับ จำนวนมีครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพยังไม่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีการดึงเข้ามาเพิ่มเติมกันนะฮะ นี่คือเหตุผลนะฮะ แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ย เชื่อกันว่าค่าฉีกสัญญาของเดวิดกาโม่เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านยูโรนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลเคยให้ความสนใจนะครับแล้วก็ เคยลองมาแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าบราก้าต้องการในราคาที่สูงกว่านั้นนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านยูโรนะครับเป็นออปชั่นซื้อขาด หลังจากที่ยืมตัวสำเร็จนะครับก็นี่คือรายงานกันออกมาครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์ที่มีข่าวกับแมนยูมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับซึ่งซัมเมอร์นี้ก็รอดูกัน ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันหน่อยนะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะครับ ล่าสุดมีรายงานจาก Daily Mail นะครับก็รายงานกันออกมานะฮะว่า ดานิเอล เลวี่ครับประธานสโมสรของสเปอร์เนี่ยพร้อมที่จะปล่อย แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่า วงเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับต้องมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับเป็นราคาที่เทียบเท่ากับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่ มีข่าวว่าสเปอร์เตรียมปล่อยแฮร์รี่เคนแล้วก็ ต้องมาในราคานี้เท่านั้นนะครับถือว่าสูงมากๆนะครับ ซึ่ง เหตุผลสำคัญที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการปล่อยเนี่ยแน่นอนครับก็เป็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า เล่นงานการเงินนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกของหลายๆทีมที่ จะมีการปล่อยนักเตะตัวหลักบางรายเพื่อเอามาหมุนเวียนในสโมสรต่อไปนะครับแล้วก็เป็นการตัดค่าเหนื่อยที่มีราคาสูงด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ตัวเต็งก็เป็นในส่วนของทางซิตี้ก็มีข่าวต้องการหากองหน้ารายใหม่เข้ามาแทนซิโอเอโกโรด้วยนะครับที่อายุเริ่มมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางแมนยูเนี่ยก็ยังมีปัญหาในเรื่องของความเฉียบคม ในการจบสกอร์ถึงแม้ว่าจะมีคาวานี่แล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ต้องการกองหน้าเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะฮะซึ่งดีลนี้แน่นอนครับ ดูแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประเมินไปเลยครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นดีลที่ เป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะว่าในจำนวนของราคาจำนวนของค่าเหนื่อยเนี่ยแมนยูไม่น่าจะไหวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านให้ดูดีลอย่างเช่นเจดอนซานโชที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเนี่ยแมนยูยังไม่ทุ่มเลยนะครับหนึ่งร้อยกว่าล้านเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเนี่ยน่าจะถอยกันไปนะครับ มีความเป็นไปได้นะในมุมมองผมเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่แมนยูจะซื้อกองหน้ารายใหม่แต่ไม่ใช่ในราคา ดังกล่าวนะครับหรือว่าราคาขนาดนี้ครับคิดว่ายากมากนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของแมทธิวฮอปนะครับเรามารู้จักเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้กันหน่อยนะครับซึ่งคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้มีการบอกไปแล้วนะครับว่า กองหน้าดาวรุ่งรายนี้ของทางชาลเก้เนี่ยนะครับคือมีข่าวเชื่อมโยงกับซิตี้แล้วก็แมนยูนะครับแมนยูก็กำลังติดตามผลงานอยู่นะครับจากโปรไฟล์ของ อี เอส พี เอ็น เนี่ยบอกว่าแมทธิวฮอปเนี่ย คือมีแรงบันดาลใจมาจากแฮร์รี่เคนเลยนะครับคือแบบ แฮร์รี่เคนคือไอดอลทำนองนั้นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าดาวรุ่งที่น่าติดตามนะถึงแม้ว่าจะเพิ่งโดนดันขึ้นมา ผลงานในช่วงซีซั่นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ กดไปทั้งหมด ห้า ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด เกมในลีกเยอรมันนะครับถือว่าเป็นการโดนดันขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ประเดิมได้ดีสำหรับดาวรุ่งนะ สำหรับดาวรุ่งเนี่ยทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ซึ่งภาพรวมครับเป็นนักเตะที่มีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ เป็นนักเตะที่มีความทุ่มเทในการทำงานมากนะครับในระหว่างซ้อมขยันเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเป็นดีลที่น่าสนใจถ้าเกิดแมนยูไปเลือกซื้อมาเป็นกองหน้าดาวรุ่งของทางชาลเก้นะครับก็โอเคประมาณนี้โปรไฟล์สั้นๆนะครับ ส่วนนักเตะหนึ่งรายด้วยกันนะครับที่มีรายงานจากสปอร์ตไทม์นะครับ สื่อของกรีซนะฮะรายงานกันออกมาในเรื่องของคริสตอส โซลิสนะฮะโซลิสเนี่ยเป็นแนวรุกดาวรุ่งครับเล่นได้หลากหลายทั้งตัวริมเส้นทั้งกองหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีข่าวล่าสุดว่าแมนยูให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแนวรุกดาวรุ่งวัยเพียงแค่สิบเก้าปีครับ ก็ ตำแหน่งหลักๆเนี่ยตามข้อมูลที่ผมไปเปิดอ่านดูเนี่ยจะเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับแต่ว่า ตำแหน่งอื่นได้เหมือนกันขวาซ้ายตรงกลางกองหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งโซริดเนี่ยเล่นให้ พี เอ โอ เค เนี่ย ยิงไปแล้วสิบห้าประตูนะครับในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ครับ แล้วก็ยังมีอีกแปดแอสซิสต์ครับ ซึ่งนักเตะเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่โดดเด่นเป็นอย่างมากครับ พอเข้าช่วงปีนี้นะครับกดไปทั้งหมดเจ็ดประตูจากแปดเกมนัดหลังด้วยนะครับถือว่าผลงาน perfect มากนะครับ แน่นอนครับว่าในเรื่องของ ผลงานเนี่ยมัน perfect ขนาดนี้มันก็ต้องได้รับการเชิดชูหรือว่าการโปรโมทหน่อยนะครับเขาถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าติดตามคนหนึ่งนะครับในช่วงปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เรื่องของสัญญาของทางโซริสเนี่ยมีสัญญาระยะยาวนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อช่วงต้นซีซั่นนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในชุดเยาวชนเนี่ยถือว่าผลงานโดดเด่นมากนะครับถ้าไม่ได้นับในเรื่องของชุดตัวจริงนะ ชุดเยาวชนเนี่ยเขากดไปทั้งหมด สิบเก้า ประตูนะครับจากการลงสนาม ยี่สิบสาม เกมในชุดไม่เกินอ่าสิบเก้า ปีนะครับหรือว่า ยี่สิบ ปีใน ทีมของ พี เอ โอ เค นะครับก่อนที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับในเรื่องของดาวรุ่งรายนี้ครับที่แมนยูก็มีข่าวเช่นเดียวกันนะครับก็ เป็นข่าวบางๆอยู่นะครับยังไม่ได้แบบติดตามแบบใกล้ชิดสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเซนเตอร์เป้าหมายเดิมของเรานะครับอย่างนิโคล่ามิเลนโควิชนะฮะตามรายงานจากกาเซต้าเดลโลสปอร์ตนะครับสื่อในอิตาลีบอกว่า ตอนนี้ซิตี้แล้วก็แมนยูเนี่ยก็กำลังมองหาแนวรับรายใหม่อยู่เพิ่มเติมนะครับซึ่งผมคิดว่า ดีลเนี้ยนะครับหลังๆไม่ค่อยได้ยินข่าวสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีข่าวอยู่บ้างข่าวแบบบางๆนะครับ มามาไปไปทำนองนั้นนะครับแล้วก็การที่จะดึงซิตี้ไปเชื่อมโยงเนี่ยผมคิดว่าซิตี้ตอนเนี้ยแนวรับก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะแต่ว่าในส่วนของทางแมนยูเราเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะซื้อเซนเตอร์รายใหม่เหมือนกันแต่ นิโคล่ามิเลนโควิชเนี่ยจะมีโอกาสไหมนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยค่าใช้จ่าย อาจจะไม่แพงจนเกินไปนะครับประมาณไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับก็อาจจะ list ในหนึ่งรายชื่อก็ได้ของทางแมนยูที่ต้องการนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าข่าวมันบางไปแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นไปได้ยากหน่อยนะครับ ส่วนดีลนี้ครับที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับตามรายงานจากตุตโตสปอร์ตนะครับแล้วก็ อีกหลายสื่อในอิตาลีครับรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจนิโคโลซานิโอโรนะครับ ซึ่งแนวรุกรายนี้เป็นแนวรุกตัวเก่งของทางโรม่านะครับ ตามรายงานที่ออกมาเขาบอกว่ามีแมนยูแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ติดตามการกลับมาของซานิโอโรอยู่นะครับ ซึ่งนิโคโลซานิโอโรเนี่ยปัญหาหลักครับก็คือเขามีอาการบาดเจ็บหนัก ในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหนักสองครั้งด้วยกันถือว่าเยอะนะครับสองครั้งเนี่ยนะฮะ หนักนะหมายถึงอาการบาดเจ็บหนักนะครับไม่ใช่แบบบาดเจ็บแบบมามาไปไปนะนะครับคือบาดเจ็บหลายเดือนน่ะทำนองนั้นนะครับแล้วก็ แถมทั้ง โรม่าก็ไม่มีแผนการที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ด้วยนะครับแต่ว่ายูเวนตุสแล้วก็แมนยูไม่สนใจครับถึงแม้ว่านักเตะจะมีอาการบาดเจ็บมีตำหนิก็ตามนะครับหรือว่าโรม่าไม่มีแผนการที่จะปล่อยนะครับแต่ว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะ มีการเข้าปะทะเลยครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการยื่นข้อเสนอให้ เจ็ดสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรก็ว่ากันไปนะครับตามรายงานที่ออกมานะครับก็ถือว่า ราคาแพงพอสมควรแต่ว่า แมนยูกับยูเวนตุสก็สู้นะครับตามรายงานที่ออกมา ซึ่ง ในมุมมองของผมผมคิดว่าเป็นไปได้ยากแหละ นะครับเกี่ยวกับดีลนี้นะฮะคือแมนยูไม่ค่อยมีข่าวหนักกับซานิโอโรสักเท่าไหร่ด้วยนะครับข่าวมันก็บางๆซะส่วนใหญ่นะครับคือแบบข่าวก็สิบจ๋าไปเลยทุกครั้งที่มีข่าวกับซานิโอโรเนี่ยจริงๆมีข่าวกับซานิโอโรมานานมากนะครับแต่ว่ามันเป็นข่าวแบบมามาไปๆนะครับผมก็เลยมองว่าเป็นการเต้าข่าวซะเยอะเลยนะครับข่าวนี้ก็เอามาเจาะลึกกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายนะครับที่เคยมีข่าวหนักกับแมนยูมาแล้วในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ในช่วงมกราครับก็คือคิงส์ลีย์โกมองนะครับ ซึ่งรอบนี้สปอร์ตวิวครับ สื่อลำดับต้นๆของเยอรมันก็เล่นข่าวมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็ยังคงให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคิงส์ลีย์โกมองนะครับหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็เชื่อกันว่า แมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะมอบสัญญาแบบหว่านล้อมให้โกมองย้ายมา สู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยระดับสูงแค่ไหนก็พร้อมจ่ายให้ออปชั่นโบนัสต่างๆก็พร้อมที่จะจ่ายให้มัดใจโกมองนะครับก็ผมคิดว่าดีลนี้เป็นดีลที่ยากเช่นเดียวกัน ซึ่งมันมีเหตุผลครับเหตุผลก็คือทางบาเยิร์นประกาศชัดเจนอยู่แล้วนะครับหลายรอบแล้วนะครับว่าเขาจะไม่ปล่อยคิงส์ลีย์โกมองนะครับถึงแม้ว่าจะได้ในราคาเท่าไหร่ก็ตามนักเตะเองก็ยังแฮปปี้ดีนะครับทางฝั่งบาเยิร์นทาง director ของทางบาเยิร์นเนี่ยประกาศชัดเจนครับมันก็เลยปิดโอกาสการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากมากครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราวในรายของทางโคนาเต้กันหน่อยนะครับหลังจากที่เราพลาดการได้ตัว ไดโยอุปาเมกาโน่แล้วนะครับก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีครับก็ให้ความสนใจแนวรับของเอเบไลซิกอีกคนหนึ่ง ก็คือโคนาเต้รายนี้นั่นแหละนะครับล่าสุดมีรายงานจาก นักข่าวอย่างโรดี้วิทเวลนะครับนักข่าวของ The Atlantic เป็นสื่อชื่อดังนะครับเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ครับที่แมนยูจะซื้อเซนเตอร์รายใหม่ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่ง ก็มีโอกาสที่จะเป็นโคนาเต้นะครับเป็น แนวรับที่รายชื่อน่าจะมาเป็นอันดับต้นๆด้วยนะครับที่อาจจะเอาไว้พิจารณาในช่วงซัมเมอร์ทำนองนั้นครับก็ หน่วยก้านดีครับมีความเร็วนะทักษะดีผมไปดู ไฮไลท์แล้วก็มีการได้ดูแบบ full match มาแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ นะ แล้วก็ในรายของเอสันคาวานี่ครับ ก็มีข่าวมาจากไมค์แม็กกาดนะครับซึ่งเป็นนักข่าวของเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษครับความน่าเชื่อถือสูงนะครับเขาบอกว่า คาวานี่เนี่ยในช่วงใกล้ที่จะจบซีซั่นเนี่ยนะครับสัญญามันก็ต้องคุยกันแหละนะฮะแล้วก็ ตอนนี้เชื่อกันว่าสัญญาเหลือน้อยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คาวานี่จะมีการติดต่อมาจากหลายๆสโมสรนะครับ แต่เทเลกราฟมองว่า ดูแล้วคาวานี่เนี่ยต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปในช่วงซีซั่นหน้า ซึ่งเขาไม่ต้องการเลือกย้ายถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นหรือว่ามีตัวเลือกปลายทางหลายทีมก็ตามที่ให้ความสนใจนะครับ ต้องการใช้ออปชั่นหนึ่งปีกับทางแมนยูที่แมนยูคุยกันเอาไว้นั่นแหละ นะครับนี่คือรายงานในเรื่องของเอดินสันคาวานี่ซึ่ง หลายๆสื่อนะครับทั้งโรมาโน่ ทั้ง tier หนึ่งหลายๆคนของอังกฤษเนี่ยการันตีละก่อนหน้านั้นนะครับว่ามีโอกาสอยู่สูงมากครับสำหรับคาวานี่ในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับขาออกกันหน่อยนะครับก็มีรายงานในเรื่องของแมนยูเตรียมที่จะแยกทางสามผู้รักษาประตูนะครับ ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหนึ่งก็คือโจเอลเบร่านะครับแล้วก็สองเนี่ยเป็นโรเมโร น่าจะไปแน่ๆอยู่แล้วโรเมโรนะครับแล้วก็สามเนี่ยเป็นรีแกนซึ่งตอนแรกมีข่าวว่ารีแกนน่าจะได้รับโอกาสแต่ว่า เอ็ม อี เอ็น สื่อท้องถิ่นเนี่ยมองว่ารีแกนน่าจะไปเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์น่าจะไม่ต่อแล้วนะครับโจเอลเบร่าก็ให้โอกาส ในเรื่องการปล่อยยืมตัวมาเยอะแต่ว่าผลงานยังไม่โดดเด่นอีกก็น่าจะไปกันตามๆกันนั่นแหละนะครับสามรายด้วยกันนะครับ แล้วก็เรามาดูในเรื่องของปอบ็อกบากันหน่อยนะครับตามรายงานจากโรมาโน่ tier หนึ่งชื่อดังนะครับเขาบอกว่าในมุมมองเขาเนี่ยนะครับก็คือมิโนเรโอราเอเย่นของบ็อกบาเนี่ย กำลังทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของอนาคตนั่นแหละซึ่งแน่นอนครับว่าเขาต้องการให้ป็อกบาย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนะก็รอดูกันนะครับเพราะว่าข่าวออกมาบ่อยมาก ในประเด็นเกี่ยวกับป็อกบาแล้วก็สัญญาก็ยังไม่คืบหน้าด้วยนะครับมีโอกาสย้ายสูงเหมือนกัน นะฮะห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันในเรื่องนั้นนะครับส่วนเรื่องของรามอสนะครับโรมาโน่บอกว่ารามอสเนี่ยกับแมนยูเนี่ย ไม่มีการเจรจากันเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการรายงานจากหลายๆสื่อในสเปนว่าแมนยูติดต่อเอเย่นแล้ว ติดต่อคุยกับรามอสแล้วแต่ว่าโรมาโน่เชื่อว่า ยังไม่ได้มีการเจรจากันหรือว่าพูดคุยกันเกี่ยวกับการดึงแนวรับตัวเก่าของเรอัลมาดริดเข้ามาเสริมแนวรับเพิ่มเติมนะครับในช่วง ซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวที่โรมาโน่ยืนยันชัดเจนเช่นเดียวกันครับว่า แมนยูเนี่ยให้ความสนใจแม็กซ์อารอนแบ็คขวาของนอริชซิตี้จริงนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ต้องเจองานยากหน่อยนะครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกก็ ต้องการคว้าตัวแบ็คขวารายนี้เช่นเดียวกันนะฮะคือแบบต้องแย่งกันอะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าราคาค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ ล้านยูโรได้นะครับโอเคนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจาะลึกในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะแบบล้วนๆนะครับไม่มีข่าวอื่นเลยนะฮะเป็นช่วงตลาดซื้อขายล้วนๆเลยนะครับก็ฝากกันด้วยครับถ้าใครชอบเกี่ยวกับตลาดซื้อขายก็ติดตามกันได้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ